มา login อีกแล้ววันนี้
login กันที่ด่านเลยครับ
วิหารริมน้ำโหมดซ่อนแอบ แล้วแล้วมันก็มันจะยศปั๊มอีกแล้ว กดแบบไม่รอเลยพวกนี้แม่งร้ายจริงๆใส่กลัวยศไม่เท่าอาทัว
ลืมบอกไว้เมื่อกี้ว่ากดแล้ว
ไม่ไม่เกิดป่ะ แหละ
User joined your channel.
เจอ
เสียงดังอีกแล้ว
Beautiful girl
ทำไมต้องเสียงดังนะครับ
เฮ้ย ปั๊ม ปั๊มซ่อนหาอยู่ครับ
โอ้ เล่นปั๊มอีกแล้ว
แหมเหี้ยร้องไอ้สัตว์แซลมอนก็ไม่ใช่น้อยนะ
ทำไมอ่ะ
อยู่อยู่ห้องเดียวแซลมอนด้วยนะ
ใช่เหรอ นั่งเล่นฮอนอยู่เลยเนี่ย
เออเล่นตัว
ยังนั่งเล่นฮอนอยู่เลย
แน่แน่แล้วแซลมอนใครใคร
ไม่ ตัวมันค้างอยู่มันยังไม่ได้ออกจากห้องนั้นเลย
ค้างพ่อมึงไงสัตว์ไม่ต้องเนียนเลย
อ้าว ตัวมันค้างอ่ะโม้ทำไมวะ
ก่อนแน่ไม่ค้างเลยเฮียยิงได้ด้วย
地鼠队胜利
เย้ไอ้โต้เนี่ยมันมันไม่ได้เลย
เปิดเช้าอ่ะ
ไม่ได้อะไร มันไม่รู้จักอะ
เล่น เฮ้ยกูกูเล่นกูเล่นตัวควายอยู่เว้ย
ควายเลยวะ
ทิงเกอร์เบล
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่รู้ตัวเว้ยว่ากูอัดอยู่อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยชิบ
ไม่
อ้าว
หายแล้ว
<laughs> ดูแล้วไอ้เหี้ย
ลาบมันละ
ไอ้เหี้ยเอ้
คงจะเป็น
ไอ้
ย
ลาบมันละ
เหี้ยดูแล้ว
เฮ้ย
ดูแล้ว
เฮ้ยเกิดแล้ว
ไอ้สัตว์
ไปเลยแบบนี้เนี่ยไอ้นิกที่มัน
โอ้
ขอข้างแค่
เฮ้ย
เต็มปากเต็มคำ
ไอ้เหี้ย
เต็มปากเต็มคำเลย ไอ้เหี้ย
อืม
จะแก้ไขตอนนี้คงไม่ทัน
คงไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องไปติดตามกันนะครับใน login part ที่สี่นะครับ
เหี้ย
จบแล้วไอ้ทัน
เต็มปากเต็มคำเลยตัวทิง
เต็มปากเต็มคำเลย
ทิงเกอร์เบลด้วย
ถือจบแล้ว เดี๋ยวต้องไปตาม
นั่นแหละ
เดี๋ยวอย่า
เราอึบไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ให้เขาไปเปิดดูเองไปเจอ
เออเดี๋ยวก็ให้ให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าดิ
กูไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้กูไม่ได้นั่นซะหน่อย
โอ้ มาทักไลน์มาแล้ว
เสือ นั่นน่ะ ควายควายทักมา
ฮะ คน
อ๋อ
โอ้ยทันจบแล้วว่ะเพื่อน
เดี๋ยวทำไมเป็นแบบ
<laughs> จบแล้ว
ให้ดูไอตีไอตีเข้าสู่เกมไหม
ไอ้ตีอะ ไอ้นี่ไอ้นี่มันเป็นใบ้เมื่อก่อนอะมันไม่พูดเลย มันไม่มีไมค์
เนาะ
เป็นใบ
โคตรชอบเลยไม้ไผ่อะ
เย้เป็นไม้ไผ่
เป็นไม้ไผ่แต่ดีกว่าเป็นหมาก็แล้วกันละวะ
ไผ่ง่อย
เหี้ยอะไรของมึง
เป็นเป็นหมาก็ยังดีนะครับจะเป็นง่อยมันแย่
แต่ขาไม่เป๋ว่ะโทษที
ก็หายเป๋นะครับขาหักไม่ได้ขาขาด
แต่ถ้า
เลยนี่เหงาเลย
ยังถือไม้เปล่าเราอะฮะ
อะไม่ถือแล้วครับใส่เหล็กแล้ว
สามขาเปล่า อ๋อเดี๋ยวกูแอบไปตีเหล็กไอ้สัตว์เดี๋ยว ตีให้งอเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เอออันนี้ปั๊มได้ถึงกี่โมงวะ
รู้สึกรักรถมีโอขึ้นมาอะ
ปั๊มได้ถึง ได้ทั้งวันน่ะ ก็จะเล่นด่านนี้เล่นได้ทั้งวันแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะเปิดช่วงคูณตอนไหนไงถ้าจะปั๊มก็ปั๊มได้ทั้ง
ไปเถอะ
เล่นน้อยเนี่ยว่าถ้าธรรมดาแบบไม่มีคูณนะ
ก็มันก็ได้ข้างหน้าไงมันก็ได้ตั้งแต่ข้างหน้า
หมื่นนิด
ได้ประมาณสักตาสักหมื่นหนึ่ง
โอเนวะบูติฟูเก
จบแล้วไอ้ทัน
ไปแล้วเว้ย
เถอะเดี๋ยวมึงติดตามดูใน YouTube ป่ะ
ๆในในช่องนะ channel นะ channel นะ
เฮียอย่ากวนตีนดิวะ
channel นะ
พูดจริงเนี่ยลงมาตั้งกี่วันแล้วเนี่ยทำมาหลายวัน
เออ
เฮ้ย
แล้วเนี่ย
นาย
นายเหี้ยอะไร
พวกนายใช้เทคโนโลยีทางที่ผิด
ผิดพ่อมึงอ่ะกู
พูดเองเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูเล่น
คือพวกกูอัดกันอยู่ดีๆนะเว้ยแต่ว่ามึงอ่ะ มึงเข้ามาอะไรของมึงเนี่ย
ทำไมกูเล่นแล้ว <laughs> ต้องเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างนี้ด้วยวะ
ไอ้ทันแหละทัน มึงแบบชื่อมึงก็บอกแล้วอ่ะคงไม่ทัน
อืมนั่นแหละ
เย้ย
สงกรานต์ได้กล่าว
เอา
โอ้
ไว้
มันก็ต้องไม่มันก็ต้องไม่ต้องให้เขาดูดิแล้วก็อีอีอูไว้
ย
เออแต่จะไงถ้ามันจะมัน
อืมถ้ามันไปค้นไปเจอแล้วไอเจเอาไปให้โกะแล้วโกะเอาไป
ค้นไปเจอ
โอ
ให้อีก
้
อืม
โอ้พระสงฆ์
โอ้ my god มันยอดมาก
นี่กูต้องฉวยซื้อดอกกุหลาบเหลืองก่อน
ไอ้เหี้ยนี่ยังอัดอยู่เลยนะเว้ย
ซื้อกักซื้อกด เออ
เฮ้ย
ยังอัดอยู่เลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูล้อเล่นล้อเล่นครับ
เราเล่นอะไรเราเล่นอะไร
ล้อเล่น
ถ้าเราไม่แก้นี่เรียบร้อยแล้วเลย
ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้ด้วยอ่ะดูดิ
อืมตัดคลิปไม่เป็น
ล้อเล่น
ตัดคลิปไม่เป็นอ่ะง่าย
อ่ะก็ลบไปเลยลบคลิปไปเลย
ๆลบทำไมมันอัดดิวเสียเวลาเนี่ยจะหมดเวลาปั๊มเนี่ย
อืมใช่
ขอเถอะ
ล้อเล่น
ปากเต็มคำเมื่อกี้กูได้ยินอยู่
ซื้อชิงซื้อไปเหลือง
เนี่ยเมื่อกี้สองทีอ่ะเล่นตัวหมากับอะไร ชิงซื้อใบเหลือง ไม่เคยนะเว้ย
แย่แย่
เป็นคนทำไมทันแบบแบบนี้อ่ะ ฮะ
นั่นเนี่ย
ทำไมทันเป็นเป็นคนแบบนี้วะ ฮะนิสัยอ่ะ
ทำเงินทำยังไงแย่ๆนั่นเนี่ย
อูบาซาโล
ไม่ไหวว่ะ
九
Deep wood beautiful girl
มึงได้ร้องเพลงนี้เดี๋ยวมึงได้ร้องเพลงนี้
เดี๋ยวมึงได้ร้อง
ร้องเพลง
โอ้ พระสงฆ์
เฮ้ยอย่ากวนตีนดิวะไอ้เหี้ย
กูก็อับอัพลงทุกวันนะเธอ
พวกกูผิดตรงไหนวะ
อืมกูทำอะไร
กูอัพลงทุกวัน
เฮ้ยแต่วันนี้มึงผิดอ่ะ
อ้าว
เออเป็นโอ่ง
มึงอะผิดเองที่มึงทำตัวแบบนี้
ไอ้เหี้ยกูล้อเล่น
ล้อเล่น
อ้าว ล้อเล่นเลยสักสองรอบ ฮะ แม่งไม่จำสักทีวะ
เฮ้ย
กูถามจริง่
ล้อเล น
กูถามจริงเหอะมึงมึงเป็นโรคอะไรมึงเกิดมาจากอะไร มึงเกิดมาจากอะไรกระบอกไม้ไผ่
กันไกล
กรรไกร ตะไบ หรืออะไร
กูมาสเตอร์ทำอะไร ชนะ เอาชนะ
เฮ้ยกูจะเวลร้อยยี่สิบแล้วนะเว้ย
Everybody
พอละกูเช็ควันนี้อันเดียวพอละไม่เล่นละ
อ๋อแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวลงเลยเปล่า
เศร้าโอ้โหได้อะไรสามหมื่นสี่
ก็ไปในซื้อนะ
เดี๋ยวก็อัพเลย
โอ้
กาบากา
ได้ตาหนึ่งสามแสนโอ้ my god
เฮ้ยเกมเด้งว่ะ
ละตัดคลิปละ
ตัดคลิปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตัดนี่ขอไปเล่น
เฮ้ย
ก่อนตัดต้อง
มินิมินิเกมก่อนแป๊บนึง
มินิเกมก่อนนะ
เออขอมินิเกมในไอเทมนี้สักหน่อยแล้วกัน
อ๋อ
เล่นสักหน่อย เล่นโชว์หมวยหน่อยนึง
เ
User left your channel.
เล่นไปเดี๋ยวก็นั่นอยู่ดีอ่ะ
โอ้ อืม อืมอืม นี่เขาเล่นกันแบบนี้ เมื่อไหร่หมอจะติดต่อมา โหเมื่อคืนเห็นปุ่มเขียวขึ้นน่ะไม่ตอบด้วยโอ้โห
ใช่เปล่า
เออ ปุ่มขึ้นแต่ไม่ตอบรู้สึกเศร้า โดนทิ้ง
เฮ้ย
รอตั้งนานนึกว่าจะตอบ ปรากฏว่าไม่ตอบ โอ้ไม่น่าโยกไอ้โซนล่างเลย กระปิกระปอยกระปิกระปอยหมดเลย สงสัยจะไปได้ไม่ไกลแล้วล่ะ
ตัดยังวะ
ยังยังยัง อัดอยู่
โอ้อย่าเล่นเลยเชื่อกูเหอะ มึงไม่มีสมองอะมึงเล่นไม่ได้หรอก
มึงปากดียังไงวะ
กูพูดจริง
เล่นให้หมวนเนี่ยเผื่อหมวยได้ถาวรมาสลึง
มึงไม่ไม่ไม่ ถ้ามึงไม่มีสูตรอะมึงอย่าเล่นเลย
เดี๋ยวมันก็มี
อ้าว
ต้องมีสักวันต้องมี สักวัน เมื่อไหร่หมวยจะตอบ
มันต้องโอ้ไปดูคลิปที่ส่งให้ดิวะถ้าอยากทำจริงๆอ่ะ
อืม
บอกว่ามันมีสูตรอยู่
ไม่อยากให้เงียบเลยว่ะหมวย ตอบมาสักนิดหนึ่งก็ได้ สักนิดหนึ่งอ่ะพิมพ์คาราโอเกะก็ได้อ่านได้หมดแหละ พิมพ์มาสักหน่อยหนึ่งเถอะ
จ้ะอ่านออกด้วยเหรอ
โอ้โห
มึงอ่านออกด้วยเหรอวะ
หน้าไม่ถั่วมึงดูถูกเกินไปละ
ขอโทษขอโทษ
พิมพ์มาเถอะอ่านได้หมดแล้ว เล่น .a เก่าก่อนคาราโอเกะอ่านได้
ภาษาคาราโอเกะอะ
ขอแค่พิมพ์มาเถอะ ตอบมั่งก็ได้ นี่ ไม่ตอบแถมยัง อ่านแล้วไม่ตอบอีก
มันเจ็บช้ำน้ำใจจริงๆ
คนเขารอทั้งวันทั้งคืน รอเพื่อให้ตอบ แล้วก็ไม่ตอบ ใครพิมพ์อะไรวะเนี่ย ขอร้องละตอบเธอ ตอบสักนิดนึงก็ยังดี ถ้ายังรู้ว่ายังอยู่ ถ้าหมวยอยู่ หมวยเล่นได้อยู่ว่าเกมนี้ สำหรับเต็งคงจะง่ายแหมแพ้ซะละ ได้อะไรเนี่ยหกร้อย พอละตัดคลิปละ มาดูแล้วก็ ตอบหน่อยแล้วกัน อืม